เอาสวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับมื้อนี้พ้อกันในบรรยากาศเช้าๆของทุ่งนาโคกหนองนาเนาะพี่น้องเนาะ นะครับขีตะเวนกำลังขึ้นพี่น้องนะครับ อากาศเย็นสวยๆ คือจังอากาศเดือน 11นี่แหละนะครับพี่น้องอยู่โคกหนองนาผุนนางเอกเข้ากำลังพรวนดินใส่ปุ๋ย นะครับพี่น้องมื้อนี้นะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นะครับพี่น้องจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งการเปรียบเทียบระหว่างแปลงนาที่ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงฉีดพ่นร่วมกับใส่ปุ๋ย ทั่วๆไปนะครับ ปุ๋ยเคมีนะครับ กับแปลงนาที่ใส่แต่ปุ๋ยเคมีล้วนๆนะครับบ่เคยพ้อจุลินทรีย์จักเทื่อมันสิแตกต่างกันจะได้เอาสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับเป็นแปลงนาใกล้ๆขวัญใจชาวทุ่งนี่แหละเนาะนะครับ เพิ่นใส่ปุ๋ยเคมีบ่แม่น7-8เที่ยวแล้วบ่นะครับ ใน ขณะที่ขวัญใจชาวทุ่งใส่ปุ๋ยเคมีไปแค่3เที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งความแตกต่างนะครับ ระหว่าง แปลงที่ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงฉีดพ่นมา5รอบร่วมกับปุ๋ย3เที่ยว กับแปลงที่ใส่ปุ๋ย8เที่ยวแล้วก็บ่ได้ฉีดพ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสิแตกต่างกันจะได้เอาเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับพี่น้อง ครับพี่น้องหน้าแปลงนี้นะครับ เป็นแปลงที่เพิ่นใส่ปุ๋ยเคมีเป็นประจำทุกปีทุกปีนะครับ โดยบ่มีปุ๋ยอินทรีย์มาเสริมด้วยบ่ว่าจะเป็นปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอก หรือแม้กระทั่งปุ๋ยจุลินทรีย์ต่างๆก็บ่ได้ฉีดนะครับบ่น้ำซ้ำก่อนจะทำการ ไถก่อนจะทำการหว่านยังมีการเผาตอเฟืองถิ่ม ว่ามันไถยากว่าซั่นแล้วก็ตำปุ๋ยเคมีเขาอย่างเดียวเอาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ต้นเขานะครับนี่นะครับ สีก็ลักษณะนี่แหละนะครับ พี่น้องเป็นแปลงที่ใส่ปุ๋ยเคมีมาตลอดนะครับ <coughs> เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอีกแปลงหนึ่งมานี่นะครับ เป็นแปลงที่ ฉีดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไป5รอบแล้วร่วมกับปุ๋ยเคมีหว่านปุ๋ยเคมีไป3เที่ยวนะครับ พี่น้องนะครับ แต่เขาจะเน้นหนักที่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ พี่น้องเอาเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับ ว่า มันจะเป็นจังไดนะครับ พี่น้อง ไว้มาบ่เนี่ย ซึ่งเป็นแปลงของขวัญใจชาวทุ่งเองนะครับนี่ นะครับ เป็นแปลงที่ นางเอกของเฮานะครับ ได้ทำการลกหญ้าและก็ฉีดพ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ร่วมกับการใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ ปุ๋ยเคมีหว่านไป3รอบนะครับ พี่น้อง นะครับ หน้า6ไร่เบิดปุ๋ยเคมีไป4กระสอบนะครับ เบิดไปเคมีไป4กระสอบ นะครับกับพี่น้องขึ้นเบิ่งว่าปุ๋ยเคมี4กระสอบนะครับ มันจะได้หน่อยได้หลายเท่าใดกับพื้นที่6ไร่เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ นี่นะครับคือลักษณะสีของเขาที่ ฉีดพ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ร่วมกับการใส่ปุ๋ยนะครับ พี่น้องแล้วก็บ่มีการเผาตอฟางนะครับ มีการคาดไถกบปั้นกบนะครับ ตอฟาง แล้วก็ฉีดพ่นด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นะครับ เบื้องลักษณะต้นเขาพี่น้องเอาอวยมาเบื้องทางนี้บ่นี่ นะครับพี่น้องเห็นสีเขาปะ ครับอาจจะบ่เห็นภาพไปได้เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งอีกมุมหนึ่ง เอามาเบิ่งมุมนี้พี่น้องจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับ พี่น้องระหว่างนาสองแปลงนะครับ อ่ะแปลงทางซ้ายมือกับแปลงทางขวามือนะครับ ซึ่งแปลงทางนี้นะครับ เป็นแปลงที่ใช้ปุ๋ยเคมีล้วนๆแล้วก็ใส่ต่อเนื่องมาทุกปีทุกปี แล้วก็ใส่ในปริมาณหลายเนาะพี่น้องเนาะนะครับ คือเพิ่นบ่มี เวลาดอกว่าสิมาหว่านมีฝุ่นมี ปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกมาใส่จุลินทรีย์ก็บ่มีเคมีต่ำเขาอย่างเดียวนะครับ สีเขาก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับพี่น้องแล้วอวยมาทั้งแปลงนี้นะครับซากเฮ็ดของเขาปีแรก เอาต้องออกตัวไปก่อนไอ้แดงๆอยู่กลางนี่คือหญ้านะครับตรงที่ว่านเขาบ่ถึงนะครับ แล้วก็บ่มีเวลาได้ลกแล้วก็บ่ได้เอาเขาไปซ้ำนะครับ ก็เลยปล่อยให้ว่างไปซะ นะครับเบิ่งแต่ให้เฮาเบิ่งเอาเขาบริเวณข้างๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับนี่ นะครับใช้ปุ๋ยเคมีร่วมกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงโดยเฉพาะจะเน้นไปที่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับฉีดพ่นไป5 ครั้งนะครับพี่น้องจริงๆก็อยากฉีดหลายๆอยู่หรอกเพียงแต่บ่มีเวลานะครับเพราะว่ามันเป็น คนผู้เดียวเฮ็ดเนาะคนใจชาวทุ่งก็บ่ค่อยได้ออกมาส่วนมากนางเอกจะเป็นผู้ฉีดพ่นนะครับ เพิ่นก็สิใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงร่วมกับน้ำหมักจากหัวกุ้งนั่นแหละพี่น้องนะครับ หรือบางเทื่อก็น้ำหมักจากปลาผสมกันแล้วก็ฉีดพ่นเนาะนะครับ ให้เบิ่งพี่น้องเบิ่งลักษณะต้นข้าววันนี้นะครับ ดูลักษณะต้นข้าวนะครับ ความอวบความงามกับพ่อๆกันสูสีนะครับ พี่น้อง นะครับ ความงามความหยังกับสูสีกันกับปุ๋ยเคมีนะครับ ของคนใจชาวทุ่งรู้สึกจะใบโกงกว่า <laughs> แต่มันต่างกันตรงที่สีของเขานะครับ พี่น้องนะครับ ลักษณะปุ๋ยเคมีเป็นอย่างจังเหลืองแต่คือเฮาใส่เป็นระยะแรกๆมันจะเขียวงามนะครับพี่น้องขึ้นเร็วว่าเถอะเพราะว่าปุ๋ยเคมีเป็นปุ๋ยที่ละลายธาตุอาหารได้ง่ายนะครับพืชนำไปใส่ได้ง่ายนำไปใส่ได้เร็วนะครับ จึงเขียวไว้เขียวท่านตาเห็นเนาะพี่น้องเขาก็เลยว่าโอ้มันงามอีหลีหว่านเข้าไปเขียวเลย แต่เมื่อขึ้นเร็วก็ย่อมโล่งเร็วนะครับพี่น้องเบิดเร็วนะครับเมื่อเบิดก็อยู่ในสภาพนี้เนาะคือสีของใบเขาจะเหลืองนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับพี่น้องใส่ปุ๋ยเคมีคือกันแต่หากร่วมด้วย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักหัวกุ้ง แล้วก็มีอินทรีย์วัตถุผสมในดินน้ำกันนั่นก็คือต่อเฟืองที่เขาไถกบลงไปนะครับพี่น้อง จะเฮ็ดให้ ดินร่วนซุยเนื่องจากการทำงานของจุลินทรีย์นะครับย่อยต่อเฟืองแล้วก็ย่อยสลายดินเฮ็ดให้ดินร่วนซุย ดูดซับธาตุอาหารไว้แล้วก็ ค่อยๆปล่อยออกมาเขาได้กินเขาจังเขียวโดนเขียวทนนะครับพี่น้อง ทั้งที่ตัวนี้ว่านปุ๋ยไปหลายรอบแล้วนะครับนี่นะครับว่ามันเก็ต8เที่ยวแล้วบ่แต่สังเกตเห็นนี่นะครับแต่คนขวัญใจชาวทุ่งว่านปุ๋ยไป3เที่ยวนะครับพี่น้อง นะครับว่านปุ๋ยเคมีไป3เที่ยวแต่ว่าฉีดพ่นจุลินทรีย์ไป5รอบ นะครับเอาเบื้องลักษณะเขาก็ดังที่พี่น้องเห็นเนี่ยแหละครับนี่ นะครับกับลกหญ้าลกค่าได้แน่เนาะครับ แปลงนี้นะครับนอกจากจะใส่ปุ๋ยเคมีล้วนๆแล้วยังมีการฉีดพ่นยาฆ่าหญ้าน้ำพี่น้องนะครับ ยาฆ่าหญ้าเนี่ยก็ได้ยินว่าฉีดไปหลายรอบเพื่อกันนะครับ เห็นฉีดไปหลายรอบเพื่อกันนะครับแต่สังเกตว่าจะบ่ค่อยมีหญ้าปนเนาะ นะครับมีแต่เขาแต่ลักษณะเขาจะเป็นสีนี้นะครับ ส่วนของใจชาวทุ่ง ก็กำจัดหญ้าคือกัน แต่หากใส่คนพี่น้องพากันโลก เก็บแอลเบิดนะครับ พี่น้องนะครับก็ ต้นเขาก็ดังที่พี่น้องเห็นนะครับ นี่คือ ประสิทธิภาพของการนำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงร่วมกับปุ๋ยอินทรีย์น้ำมาใส่ส่วนหนึ่งนะครับพี่น้อง กะสมที่ประเทศ ญี่ปุ่นเขาเจ้าใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเพิ่มผลผลิตข้าวนะครับ เขาบอกว่าสามารถเพิ่มผลผลิตได้ถึง 30% ว่าซั่นนะครับพี่น้อง เฮ็ดให้ข้าวเจริญเติบโตถึง 3 เท่าว่าซั่นนะ ก็อาจจะจริงคือจั่งเขาว่าคือจั่งใดนะครับ อ่ะ ก็บ่ทันให้พี่น้องเชื่อดอก ลองใส่เบิ่งนะครับพี่น้อง นี่ขวัญใจชาวทุ่งทดลองใส่ปีนี้ นะครับ ขงเขตนี่คิดว่าน่าจะมีแต่นาของขวัญใจชาวทุ่งเท่านั้นที่ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงร่วมกับปุ๋ย เคมีปุ๋ยอินทรีย์เนาะ นอกนั้นก็มีแต่เคมีล้วนๆนะครับ บ่ว่าแปลงใด นะครับ สีก็ลักษณะนี้นะครับ เมื่ออวยมาของหาของขวัญใจชาวทุ่ง สีก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้อง พูดอีกแปลงหนึ่งนะครับพี่น้อง บ่เห็นเป็นขันเขียวๆเหลืองๆ ส่วนที่เป็นเขียวๆเนี่ยคือของขวัญใจชาวทุ่ง ส่วนที่เป็นเหลืองๆนั่นคืออีกแปลงหนึ่ง เพิ่นก็ใส่ปุ๋ยเคมีล้วนๆคือกัน แล้วก็ฉีดพ่นยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าหญ้าฉีดดุๆนะครับ บ่ทันพอคาวฉีดอีกแล้ว บ่ทันพอคาวฉีดอีกแล้วนะครับ ก็สังเกตเห็นสีก็แตกต่างกันเลยเนาะพี่น้องเนาะนะครับ แตกต่างกันเลยนะครับ เอา เดี๋ยวให้พี่น้องเห็นถึงความแตกต่างระหว่างการใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะพี่น้องเนาะ อ่ะ ก็คิดว่าสิใส่ไปเรื่อยครับพี่น้อง เพราะว่ามัน อย่างน้อยก็ประหยัดต้นทุนนั่นแหละนะครับ เฮ็ดให้เฮามั่นใจขึ้นนะครับ ปุ๋ยเคมีก็ใส่อยู่ดอก แต่หากใส่ตามกำลังเงินครับ ถ้ามีเงินหลายก็สิซื้อใส่หลายอยู่ดอก อันนี้เงินบ่หลายพี่น้องนะครับ เฮาก็เน้นปุ๋ยที่เฮาผลิตขึ้นมานะครับ บ่ว่าจะเป็นน้ำหมักต่างๆนะครับ โดยเฉพาะปุ๋ยอินทรีย์น้ำที่หมักจากปลาจากกุ้งนะครับพี่น้อง มีธาตุอาหารสูง อาหารหลัก อาหารรอง อาหารเสริม จุลธาตุ ฮอร์โมนต่างๆนะครับ เฮ็ดให้ข้าวแตกกอดี แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับพี่น้อง <coughs> นอกจากจะไปย่อยสลายแร่ธาตุในดินแล้วยังไปกำจัดก๊าซพิษในดินช่วงนะครับ น้ำขังในนาข้าวนะครับ ขี้ตม นะครับ พวกก๊าซพวกแก๊สต่างๆ บ่ว่าจะเป็นก๊าซ ไฮโดรเจนซัลไฟด์ ก๊าซมีเทน ยูเรน ไอ้ ขี้ตมหมักนี่นะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเฮาก็สามารถไปกำจัดเฮ็ดให้ก๊าซเหล่านั้น เบิดไป หรือเปลี่ยนสภาพให้บ่เป็นพิษกับต้นข้าวนะครับ จึงจะเฮ็ดต้นข้าวเฮา เจริญเติบโตงอกงามนะครับ ก็มีเกษตรกรหลายท่านแถวนี้จ่มอยู่ว่าข้าวเป็นหยังผู้จั่งตายลงเป็นหย่อมๆว่าซั่น โดยเฉพาะหม่องสีหนาๆเนี่ยเจ้าน้อยจากตายโลดซั่น ก็เนื่องจากว่า เกิดก๊าซพิษที่สะสมอยู่ในดินนะพี่น้องเนาะ ก๊าซมีเทน ก๊าซ ไข่เน่าในดิน เกิดจากการเน่าของ หญ้าที่พี่น้องเฮาฉีดยาฆ่าหญ้าลงไปแล้วมันตายทับถมกันนะครับพี่น้อง ก๊าซเหล่านี้นะครับจะไปทำ ความเสียหายให้กับระบบรากของข้าวนะครับ เฮ็ดให้รากข้าวดูดธาตุอาหารบ่ได้ ดูดอากาศบ่ได้นะครับ จึงตายลง ซึ่งจะต่างกับแปลงที่ใส่จุลินทรีย์ นะครับ ซึ่งจะลดความเป็นพิษของก๊าซเหล่านั้นลงนะครับ เฮ็ดให้ต้นข้าวเจริญเติบโตงอกงาม เอา มื้อนี้เอาความแตกต่างระหว่างแปลงที่ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง กับบ่ใส่มาฝากพี่ฝากน้องเนาะ อ่ะ พี่น้องคงจะเห็นความแตกต่างนะครับพี่น้องนะครับ เอา คลิปหน้า มีหยังดีๆจั่งพ้อกันใหม่ คลิปนี้ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้เขานะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ มื้อนี้บ่เห็นหน้าชาวทุ่งเลย เนื่องจากว่ามันบ่ทันล้างหน้า <laughs>